สวัสดีค่ะสายฝอทุกคน คุณติดต่อกับฝรั่งนะคะ คุณเลือกยังไง คุณเลือกคนที่ดูดี หน้าตาดี ถูกใจ ประเทศชอบ สัดส่วนชอบ และองค์ประกอบอื่นๆ ข้อมูลที่เขาเขียนเอาไว้ คุณชอบ เท่านี้หรือเปล่า หรือคุณเลือกจากสิ่งนี้ก่อน เป็นข้อมูลภายนอกเบื้องต้นที่เขาบอก แล้วคุณก็เก็บไว้พิจารณา เมื่อวิดีโอคอลกันแล้ว คุณก็เห็นลักษณะท่าทางของเขา ดูแววตาเขา การพูดจาของเขา แล้วคุณก็ชอบอีก คุณก็เก็บเอาไว้พิจารณาแบบนี้หรือเปล่า หรือคุณไม่ใส่ใจตรงนี้เลย เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ฉันไม่วอรี่หรือเปล่า เมื่อคุยกันสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ฝรั่งบอกว่า ฉันอยากไปหาเธอแล้ว ฉันอยากเจอเธอตัวเป็นๆแล้ว เขาก็มาหา แล้วคุณก็พิจารณาต่อไหมว่า ลักษณะท่าทาง กริยา และสิ่งที่เขาปฏิบัติกับเรา เขาทำดีไหม ถูกใจเราไหม เขาใส่ใจเราไหม หรือเขาไม่สนใจเรา หรือเขาคอยดูแลเราอย่างดี หรืออย่างอื่น คุณพอใจแล้วไหม อย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เพราะอยากรู้ว่าแต่ละคนที่คุณติดต่อกับผู้ชายทางออนไลน์เนี่ยนะ คุณมีวิธีการ คุณมีความต้องการของตัวเองยังไง คุณมีหรือเปล่า หรือคุณไม่รู้หรอก แม้กระทั่งความต้องการของตัวเองยังไม่รู้เลย รู้แต่ว่าฉันอยากได้ฝรั่งสักคนหนึ่ง ใครก็ได้ อย่างนี้หรือเปล่า ช่วยมาคอมเมนต์ให้ป้าโอ๊ตดูหน่อยนะว่าคุณเป็นยังไง ถ้าคุณอยากรู้ว่าป้าโอ๊ตเป็นยังไง คุณต้องไปหาฟังวิดีโอที่ป้าโอ๊ตมีเล่าเอาไว้แล้ว แล้วป้าโอ๊ตก็มีวิดีโอในช่องนี้แหละ แนะนำแบบที่ป้าโอ๊ตติดต่อเนี่ย และเป็นยังไง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บาย สวัสดีค่ะ